สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม เมื่อกี้เพิ่งไปธุระที่สว่างแดนดินมานะครับ ก็เลยกลับมาเย็นนะครับ ตั้งแต่เช้าช่วงประมาณเที่ยงๆ ก็ออกจากที่นี่ไป พอกลับมาก็เย็นแล้ว เพิ่งกลับมาเหมือนกันนะครับ
อ้าว ไม่กลับด้วยกันจะกลับกับใคร
<laughs> เมย์บอกถ้าไม่กลับด้วยกันจะกลับกับใคร ไม่เล่าให้ FC ฟังว่าเราเพิ่งไปธุระมา ไปธุระมาเพิ่งกลับมาจากสว่างแดนดิน ก็เดี๋ยวว่าจะอัปเดตพื้นที่ด้านหน้าให้ FC ได้เห็นหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าวันนี้พี่ทุยเขาก็มาทำในส่วนของซุ้มประตูด้านหน้า นี่นะให้ FC ได้เห็นนะครับ เมื่อก่อนตรงช่วงขั้นตรงนี้มันจะโล่งนะครับ เพราะว่าเรารอหลบในหลบด้านข้าง ตอนนี้พี่ทุยก็ติดตั้งแล้ว
เหนื่อยก็ทำต่อไป
<laughs> น้องแพรวก็ยังทำงานอยู่นะครับ แพรวทำงานจนถึงดึกเลยนะ พี่สังเกตดูเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า
มันเย็นใช่ไหม
ช่วงเย็นๆเนี่ยคืออากาศไม่ร้อนนะครับ น้องเขาก็ทำงานได้สะดวกสบาย แล้วก็ทำได้เรื่อยๆ แต่ช่วงกลางวันมันจะร้อนนะครับผมกีต้าเป็นไงบ้างเฝ้าบ้านวันนี้
ไปวิ่งเล่นนะสิ
พี่เมย์ออกมาข้างนอก เนี่ยเมย์
ไม่ให้นั่งเหรอ
ให้นั่งถ่ายรูปนั่งถ่ายรูป นี่พอดีเลย เดี๋ยวจะ
นั่งกิน
ชีต้านั่ง เมื่อกี้นะครับก็มี FC แนะนำมาว่าอยากให้เอาเก้าอี้มาวางไว้ข้างหน้า เผื่อ FC ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต้นไม้เนี่ย FC บอกว่าคือต้นเนี่ยมันเป็นต้นใหญ่ อันนี้ถ้าแบบว่าเราตั้งไว้โชว์แบบว่าทดสอบเฉยๆนะโอเค ว่าถ้ามีต้นไม้จะเป็นยังไง แต่ถ้าหากว่าวางจริงๆเนี่ยเขาอยากให้เป็นวางแบบว่าเป็นพุ่ม เป็นต้นไม้แบบว่าพุ่มเป็นใบเป็นดอกเล็กๆ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้น เพราะว่าต้นนี้นะมันเป็นต้นพุ่มสูง ต่อไปถ้ามันชันขึ้นมามันอาจจะ
แต่มันโตช้ามากเลยนะ
อยู่ใต้ โตช้าเหรอ
นี่ขนาดเอามาไว้ปีหนึ่งนี่มันยัง
อืม
นี่นะคะ
อะไรนะเมย์
เอามันมาตั้งแต่น่าจะประมาณปีที่แล้วน่าจะประมาณตรงนี้
ขึ้นมาประมาณปีละคืบหนึ่ง
ประมาณปีแล้วประมาณนี้
ได้อีก3ปีครับ FC ได้อีก3ปี
จริงๆมันสูงช้ามากเลยถ้าเราไม่ได้ลงดินนะเพราะว่าเราเอาใส่กระถางไง
อ่าฮะ
ตอนแรกเมย์ซื้อเขามาเนี่ยคือเอาไปไว้ตรงระหว่างตู้คอนเทนเนอร์กับบ้านนะคะเพราะว่าจะเอาไว้บังพางๆเออชื่อตรงช่องลมหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า มันจะล้มบ่อยเพราะว่าลมมันพัดไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ก็เลยเอาเขามาไว้ ข้างล่าง มันก็โตดีอยู่นะคะแต่ว่ามันโตเขาเรียกว่าความสูงมันโตช้าเพราะว่าเราเลี้ยงเขาในกระถาง
โตช้าใช่ไหม
แต่ถ้าลงดินอ่ะมันจะน่าจะโตไวอยู่
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลย ไม่เคยเห็นต้นนี้อ่ะที่โรงแรมมีลาด พัทยาค่ะเขาเลี้ยงแบบว่าเป็นต้นไม้เลยนะคะเหมือนต้นจำปาจำปีเลย
ต้นใหญ่ใช่ไหมพี่เห็น
ใช่ต้นใหญ่มาก
แปลกมากเลยใหญ่ได้ขนาดนั้น
ก็เลยคิดว่าเขาต้นนั้นมันน่าจะหลายสิบปีนะ
โอ้หลายปีมากถ้าต้นนี้
หลายปีอ่ะ
คือก็มาตั้งให้ FC ดูว่าถ้าหากว่าเราตั้งไว้ประมาณนี้ FC อ่ะบางคนเขาแนะนำมา
อืม
พี่ก็ติ้งในหัวว่าเออเพราะว่าเห็น FC หลายคนเน่ะเข้ามาแล้วเขาก็มานั่งถ่ายมายืนถ่ายรูปตรงนี้
จริงๆถ้าเป็นพุ่มอ่ะสนหอมก็สวยนะ
อ๋อส
สนหอมอ่ะ
นหอมที่อยู่หน้าบ้านเรา
ที่อยู่หน้าบ้านเรา ใช่จริงๆไปขุดขุดข้างหลังบ้านมันก็ได้มันต้นใหญ่ดี
มันต้นใหญ่ละ
ใช่
ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจ ก็เมื่อกี้คุณเมย์ลองนั่งดูแล้วนะครับว่าถ้าเอาเก้าอี้มานั่งประมาณนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ถ่ายรูป ด้านข้างก็เดี๋ยวมีพุ่มไม้นิดหน่อย เดี๋ยวพุ่มอะไรเราก็ค่อยว่ากันไปนะครับผมมันปรับได้เพราะว่าเราไม่ได้ขุดแล้วก็ฝังเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะเอากระถางมาดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะเดี๋ยวว่าตรงเนี้ยร้านค้าสีน้ำเงินยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนทิศ
เปลี่ยนการวางเพราะว่ามันบังร้านอยู่
อ๋อก็คือร้านนี้อาจจะเปลี่ยนมุม
ใช่ ใช่อะเปลี่ยนมุมค่ะเพราะว่า
เปลี่ยนมุม
มันไม่รับกันกับตัวบ้านเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่ามันมาก่อนใช่ไหมคะอันนี้ ทีนี้เรามาสร้างบ้านทีหลัง
อืม
เดี๋ยวในอนาคต นู่นแหละหลังเมหาหมอ ทำการกระตุ้นไข่เสร็จก็ค่อยว่ากัน
อาจจะมีการเปลี่ยนทิศ ก็คืออาจจะไปในโซนฝั่งนู้นก็ได้นะครับผม
ใช่
โซนนู้นเราหันหน้าเข้ามา
ไม่ไม่ไม่ไกลขนาดนั้น
ไม่ไกลขนาดนั้นเอาประมาณ
เอาประมาณแค่นี้แหละ
เอาอันแค่นี้แค่นี้
ใช่แต่ว่าอาจจะ
อ๋อ
หันยังไงก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง
ก็ค่อยว่ากันเนาะจะหันยังไงจะ
ใช่ใช่
หันหน้าไปยังไงก็ค่อยว่ากัน
อะ แต่ยังไงก็ต้องเลื่อนไปด้านหลังอยู่
อ๋อ
ใช่ไหมที่เราคิดกัน
ใช่ก็ยังไงก็ต้องได้หันเปลี่ยนทิศเพราะว่า ตรงบ้านเนี่ยต้องเห็นกำแพงอีก
ใช่ใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหันมาอย่างนี้ อาจจะนะครับ
ค่ะ
ก็ดูก่อน
ยังไม่รู้ว่าจะหันไปยังไงค่ะ
ก็เลยเดินมาดูต้นมงต้นไม้ข้างหน้า ต้น ต้นไม้เราเป็นยังไงบ้าง
หญ้าเต็มเลย
ยามเย็นก็จะประมาณนี้ พระอาทิตย์กำลังตกครับโน้นพระอาทิตย์กำลังตก
อ่ะพี่เหน่ง
ให้ดูบรรยากาศนะครับผมยามเย็นของที่นี่นะครับผม ส่วนด้านหน้านี่ผมก็ เดี๋ยวผมว่างเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์นะครับผมก็คือ มาทำความสะอาด มาขนหญ้าออกเพราะว่าตอนนี้เราว่างแล้วแล้วก็เราก็พักกันนานแล้ว พักกับน้องเมย์นี่คือพัก มาช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้เริ่มมีพลังแล้ว กลับมา เคลียร์ของนะครับพวกนี้หญ้าพวกนี้เดี๋ยวเคลียร์ออกนะครับ FC ไม่ต้องห่วง เคลียร์ออกแล้วก็ ตรงส่วนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็มี อะไรให้ทำ ไม่ต้องห่วง ผมมาดูต้นไม้ครับว่าต้นไม้ของผมเนี่ยมันออกยอดหรือยัง ต้นมะม่วงเนี่ยผมห่วงมากเลย พี่มาสำรวจต้นมะม่วงเม ว่าออกยอดหรือยัง มาดูนะครับมาเช็คยอดดู
เช็คยอด เช็คยอดหลังปิดร้านเหรอ
เช็คยอดอ๋อนี่ไงเม นี่มีใบอ่อนออกมาแล้วนี่ นี่เอาไม่ใช่ ผมโดนแสงหลอก
โครงโครงใหญ่กว่าต้นไม้อีก
โค้งใหญ่กับต้นไม้
แน่
พี่บอก FC ว่า ข้างหน้าเนี่ยจะมีหญ้าตอนเนี้ยคือพอดีว่าพา FC นะเดินเที่ยวดูว่าบริเวณของเราเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าเนี่ยบอก FC ว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้เราว่าเริ่มว่างแล้ว เราเริ่มมีเวลาแล้วฝนก็เริ่มหยุดตก เมื่อต้นเดือนเนี่ยฝนตกประมาณ15วันทำอะไรไม่ได้เลย
ดู มาละชูก้ามาละ
แต่ตอนนี้เริ่มฝนเริ่มหยุด
โอ้ วิ่ง วิ่งใส่หางมาเลย ไปไหนแล้วล่ะ ชูก้า ชูก้า อืมวิ่งหล่อมาเลย
เมย์เดี๋ยวนี้ พอมันเจอเรามันไม่กระโดดแล้วนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าพอมันกระโดดเราไม่สนใจมันไง ใช่ไหม เมื่อก่อนมันเจอพวกผมนะมันก็จะกระโดดมาแล้วก็เอาเล็บเกาะ
ใช่ แต่มันไม่เคยกระโดดใส่หนูเท่าไหร่นะ
หรอ
พอหนูรู้จังหวะกระโดดมันหนูจะหันหลัง หรือบางทีหนูจะทำให้มันรู้ว่าหนูไม่ชอบสิ่งนี้อะไร
มันจะกระโดดแล้วก็เกาะผมทำให้แขนผมเนี่ยมันเป็นรอยนะครับผมแต่หลังๆมาผมก็เลย พอลงมาปุ๊บผมก็ไม่เล่นกับมันเลย ทำเป็นไม่สนใจแล้วก็พอนานๆไปถึงจะลูบหัวมัน
<laughs>
แฮ่แฮ่
เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะไม่เล่นแล้ว
ชูก้า อยู่ดีๆนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ เส้นนี้ก็รถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับรถผ่านไปผ่านมาเยอะ
อืม ใช่
ก็เดี๋ยว ถ้าฝนหยุดตกมีเวลาผมก็จะมาเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรพวกนี้ออก
อือฮึ
นะครับจริงๆว่าจะทำตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละแต่ว่าฝนตกก็เลย มันก็เลย เลื่อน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 ไปเรื่อยๆ
ไม่หรอกบ้านเรามันกว้างมาก <laughs> ข้างหน้าน่าจะประมาณ3 ไร่นะคะเดินกันจนเหนื่อยเลยค่ะหอบ
โอเคนะครับ FC สำหรับคลิปนี้อัปเดตพาดูพื้นที่ ด้านบริเวณด้านหน้า
ชีต้า
นี่ครับ รถผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลย สวนไปตลอดทาง
จูก้า เออมารถเยอะ
เฮ้ เอ้า
กัดคอซะเลย
อะไร หยอกกันซะเลย
กัดคอซะเลย เดี๋ยวจะให้พี่เหน่งไปจัดห้องครัวใหม่นะคะ
จัดห้องครัว พอดีว่า FC เข้ามาหลายคนแล้วเข้ามาเขาจะมายืนถ่ายใช่ไหม แล้วทีเนี้ยบางคนเขาอาจจะแบบว่ายืนบ้างนั่งบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อืม สวยดี
ได้ไหม
ได้อยู่
กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำก็คือตุ่มน้ำ คำว่าตุ่มน้ำเนี่ยถ้าเป็นโบราณมันจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นตุ่มสำหรับคนเดินทางใช่ไหม เมื่อก่อนทางชนบทเขาจะมีตุ่มน้ำไว้ให้คนเดินทางเนี่ยได้ตักน้ำทาน แต่ทีเนี้ยตุ่มน้ำของพี่เนี่ยจะไว้ให้คนก็คือ มาถึงแล้วคืออยากล้างไม้ล้างมือ ก็อาจจะล้างในบริเวณ ตรงโซนแถวนี้ก็ได้ล้างมือล้างหน้า อะไรประมาณนั้นเป็นตุ่มแต่จริงๆจะมีก๊อกอยู่ นะครับจะเป็นก๊อก เดี๋ยวจะพยายามหาออกแบบอาจจะไว้โซนนี้ก็ได้ โซนล้างไม้ล้างมือ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านหรือว่าพอมาถึงบริเวณนี้ปุ๊บก็ ล้างมือล้างเท้านะครับแล้วเดี๋ยวน้ำที่มันระบายก็จะต่อไปให้กับ ต้นไม้ เราก็มีจุดแล้ว ก็ค่อยๆทำไปนะครับตามกำลัง เป็นไงเมย์ แคนาเราออกยอดไหม
ออกยอดอยู่นะ พี่หนึ่งบอกว่าออกยอดอยู่นะ
อ๋อนี่ออกยอดอยู่ ออกยอดก็แสดงว่ารอดแล้ว
อืม
มันหากินเองได้แล้ว
หากินเองเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาโรย นี่พี่เหน่งยอดชัดเลย
อันนี้ยอดชัด นี่นะฮะยอด
นี่ยอด
นี่ยอดนะฮะ
โตแล้ว
โตแล้วนี่ยอดออกยอดแล้ว